เธอก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอดไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหนและฉันก็ยอมถูกกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงก็เป็นได้แค่เท่านี้
ถามว่า Shure เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผมได้ไงนะครับ ผมว่า ตอนเด็กทุกคนก็ต้อง มีความฝันที่แบบอยากจะเป็นอะไรใช่ไหมครับของผมก็เป็นอยากเป็นคือแบบอยากเป็นนักดนตรีอยากเป็นนักร้องนะครับ เราก็จะโตมากับภาพของคนที่ใช้ Shure บนบนเวทีครับฉะนั้นเนี่ยถามว่า ครั้งแรกที่ได้ใช้ Shure ครั้งแรกที่ Shure เข้ามามีส่วนในชีวิตเนี่ยก็คือเมื่อขึ้นดนตรีครั้งแรกเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนก็ต้องส่ง เอส เอ็ม ห้าแปด ให้ถือมันเป็นไมค์คลาสสิกไมค์ standard ที่ทุกคนต้องใช้ครับฉะนั้นเนี่ยพอถึงวันหนึ่งเราก้าวมาทำงานเนี่ยเราก็เลยกลายมาเป็นคนที่ใช้ เอส เอ็ม ห้าแปด ไปโดยปริยายครับจริงๆแล้วทุกคนก็ต้องใช้ไมค์นี้พอผมเริ่มเข้ามาตั้งแต่ห้องซ้อมจนเวทีคอนเสิร์ตทุกคนก็ต้องใช้ เอส เอ็ม ห้าแปด Shure ชิ้นแรกที่ใช้นะครับก็คือ เอส เอ็ม ห้าแปด ครับเป็นคลาสสิกที่สุดครับรุ่นนี้ใช้มาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วครับจริงๆแล้วที่บ้านก็มีครับก็จะเป็นจะจำได้ว่าจะเป็นตัวไมค์แบบหนักๆเลยแบบทนทานมากสำหรับใช้ทัวร์ครับผมไปไหนก็ตามจะหิ้วไมค์ตรงนี้ไปรับรองรอดแน่นอนครับ แรงบันดาลใจหลักๆเลยของผมก็คือผมรู้สึกว่าใช้ Shure แล้วมัน มัน Shure จริงๆครับบางทีเราไปงานเราเล่นทัวร์ต่างๆเนี่ยเราเลือกไม่ได้ว่าไมค์ที่ซัพพลายเออร์เขาเตรียมให้เรามีอะไรบ้างเราเลือกไม่ได้ว่าเฮ้ยเครื่องดนตรีตรงนี้จะพร้อมไหมเดี๋ยวต้องมีนู่นมีนี่ไมค์เขาจะดับไหมอยู่ดี wireless ear จะดับไปไหมหรืออะไรจะขาดไหม เราชัวร์ๆก็คือเราเอาของเราไปเองนี่แหละรับรองว่าชัวร์สุดสุดท้ายแล้วก็ใช้ Shure นี่แหละครับชัวร์สุดมันทำให้ performance ของเราเต็มที่ที่สุดครับ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ศึกษาทั้งหมดครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวเองผมเป็นคนเซตเองว่าตัวเองใช้อะไรครับผม ทุกโชว์ผมเนี่ยผมจะใช้ผมจะ list ออกมาเลยว่าผมมีอะไรบ้างแล้วผมอธิบายให้ technician ดูว่าผมมาใช้อย่างนี้นะต่ออย่างนี้นะใช้รุ่นนี้สำหรับอันนี้นะแสดงว่า เรียกว่าเป็นเป็นแฟนพันธุ์แท้ครับของ Shure แล้วแล้วก็รับรองว่าทุกครั้งที่เล่นเนี่ยผมรู้หมดว่าตัวเองใช้ไมค์อะไรรุ่นอะไรรู้หมดทุกอย่างเพราะเป็นคนเซตเองครับ อุปกรณ์มีส่วนสำคัญมากผมบอกเลยมันมีส่วนสำคัญมากๆมันไม่ไม่ได้จะบอกว่า เล่นของหรืออะไรอย่างนี้นะจริงๆแล้วมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือคุณใช้ของดีมันก็จะ ช่วย maximize ช่วยขยายความสามารถของคุณขยายความเพราะขยายอะไรต่างๆที่คุณต้องการมอบให้กับคนดูเนี่ยให้ดีขึ้นให้คุณมีความมั่นใจขึ้นครับผมให้โชว์ทุกโชว์ของคุณคุณรู้ว่าวันนี้ sound จะเป็นยังไงครับผม การที่มีมอนิเตอร์ตัวเองในการที่มี in-ear เนี่ยเราสามารถจะ control ได้ว่าเราต้องการได้ยินอะไรดังบ้าง เราต้องการได้ยินอะไรบ้าง เราเดินไปไหนรับรองว่าเราจะเดินออกไปไกลในสุดคนดูที่ไหน เราก็ยังได้ยินเสียงตัวเอง ได้ยินเสียงวงว่าเล่นอะไรอยู่ครับผม ผมก็เลยเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนมาใช้ตรงนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันมันช่วยมากในการ สร้างความมั่นใจให้มากขึ้นให้กับให้กับศิลปินทุกคนครับผม ผมจะมี ผมจะมีไมค์อยู่สามตัวครับผมจะมี ผมจะมี ที่เป็น wireless คือ ยู อาร์ ทู เนี่ยผมจะมี Beta ห้าสิบแปด มี Beta แปดสิบเจ็ด แล้วก็มี เค เอส เอ็ม ไนน์ อยู่ในกล่องหมด ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มันเล็กหน่อย ที่พื้นที่ที่มันแบบเฮ้ยเล็กหน่อยมันอย่างเช่นสถานที่เล็กๆ เราก็ใช้ Beta ธรรมดาเพราะว่ามันเป็น Dynamic Beta แปดสิบเจ็ด หรือว่า เค เอส เอ็ม ไนน์ เราใช้เวลาออกเวทีใหญ่ๆมีที่กว้างๆเยอะเนี่ยมันก็จะคมกว่ามันก็จะชัดกว่า ก็อยู่ที่ว่า sound engineer เขาจะเลือกอะไร อีกอย่างหนึ่งก็คือมีหูฟังครับ หูฟังนี้ผมจะมีสองตัว ผมจะมีตัวนึงที่เก็บไว้ใน rack ear ของผมเลย ก็คือ เอส อี ห้าสามห้านี่แหละ แล้วผมจะมีตัวหนึ่งที่ผมเก็บไว้ใน กระเป๋าทุกของผมทั่วไป เพราะว่า ใช้ฟังเวลาฟัง iPod ฟังเพลงอะไรเงี้ยก็จะใช้ เอส อี ห้าสามห้า เพราะว่าเมื่อคุณเปลี่ยนมาใช้ เอส อี เอส อี ห้าสามห้า แล้วเนี่ย คุณจะฟังหูฟังทั่วไปไม่ได้ครับ อันนี้ผมพูดจริงๆ คุณจะฟังไม่ได้ เพราะมันจะรู้สึกแปลกๆ มันจะรู้สึกแบบมันเบสมันไม่มา มันจะรู้สึกเป็นแปลกๆ มันมันไม่ชัดยังไง มันเหมือนกับ ผมไม่ได้เวอร์นะ แต่ผมมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คุณต้องฟังแล้วคุณจะเข้าใจมันคือ คุณก็อยากจะเอา เอส อี ห้าสามห้า ที่คุณใช้ฟังบนบนบนเวทีอ่ะ มีอีกตัวหนึ่งเพื่อจะมาฟังเพลงครับผม ของทุกอย่างของของ Shure นะครับ ถ้าเกิดในประเทศไทยเราจะมีโลโก้ เห็นดูง่ายๆมันจะมีเป็นฮาโลแกรมอันนิดนึงเหมือนกับเป็นสามมิตินิดนึงครับ เป็นกลมๆเล็กๆ สีเงินแปะอยู่ทุกไมค์ครับ จะเขียนเป็น Mahajak อยู่ ถามว่าจะซื้อของ Shure ของแท้ได้ยังไงเนี่ย ก็ง่ายๆเลยครับ ก็คือคุณก็ไปที่ตัวแทนนะครับ ก็คือไปไปที่ Mahajak Development นะครับ หรือว่าตัวแทน Mahajak ทั่วไปมันมีหลายที่มากแล้วแบบมันไม่ได้หายาก แล้วก็อยากจะบอกเลยว่า มันคุ้มค่ากับความมั่นใจกับคุณภาพกับสิ่งที่คุณได้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อคุณเองครับ